โอ้ที่ไหนเนี่ย ดูละ นี่ที่เล่นกับเพื่อนประจำเลยนี่หว่า ไปไปขายทองก่อน <laughs> 50 บาทเลยเหรอพี่ไอ้จิวไปไปรีบไปรับซื้อถ่ายแล้ว อ้าวปืนเหรอ ไม่ดีกว่า ผมคิดว่าปืนแม่งเป็นของกระจอกเลย มีแค่สิ่งนี้ก็พอละ <laughs> ไปทาน ขอลงทุนหมดเลย สามก้อนอ่ะ แล้วเผื่อใครสงสัยอีก10 บาทไปทำอะไรครับ ซื้อยา เดี๋ยวก็หมดตูดละ ถ่านหาย อ๋อ นี่ไง อยู่ดีโดนสวารุดูเฉย แปลก อุ้ย เขา โอเค เราเดินไปร้านด็อกเตอร์ตรงนั้นดีกว่า อ๋อแล้วก็ผมจะบอกให้ ผมได้เหลือเพื่อนเรา2 วัน นั่นก็คือ ผมไม่รู้เรื่องเลยแหละ ผมเป็นผู้เล่นใหม่2 วันที่แล้ว โอเค ไปหยิบ bandage เขาออกเดินทางครับ หยิบถุง สิ่งที่เราต้องใช้แน่นอน สิ่งนี้ครับสิ่งนี้ เปล่าแล้วครับมันแค่ขี้เกียจถือสามอันรวดเดียว วางหนึ่ง สอง สาม หยิบมันมา ก็แล้วนะครับเพื่อ คุณสงสัยว่าทำไมมันรุดค้างๆนะครับ เกมโทรศัพท์ผมมันเพิ่งซื้อใหม่ก็จริง เป็นโทรศัพท์ใหม่เลย และอันนี้คือช่อง ไม่ช่อง นี่เป็นช่อง ปั่นสมองเล่นครับ คุณต้องถอดสมองเพราะคุณจะไม่มีสมองก็แล้วแต่นะครับ คุณต้องถอดมันทิ้ง ไม่สวย ลงมา มา มา 2 นาทีแล้ว ไม่ได้ไปไหนเลยลูก ต้องรีบประกอบตรงนี้กัน แปะกันพวกซอมบี้เข้าไม่ให้เข้า แปะ หยิบมา เผื่อน้ำมันหมดเผื่อถ่านอะไรหมดงี้จะได้ ใช้อันนี้เป็นแผ่น ส่วนชิ้นก็ ไล่ประโยชน์ ก็บ้าละทุกการประโยชน์มีประโยชน์ <laughs> อ่ะส่วนตรงนี้ ผมกะว่าจะถ่ายคลิปผีด้วย ตอนเย็นก็ คลิปละ สองคลิปแล้วกันวันละสองคลิป ไปพร้อมเลยปะ โอเคพร้อมแล้วก็ออกเดินทางด้วย โอ้โหโอ้โหโอ้โห แค่เริ่มต้นมาคือต้องแวะโหลเนี่ย โอเคครับผมลงทางนี้ด้วย ไม่กี่เมตรเนี่ย ออกมาอีก อะ โอ้เนี่ย ของดีไม่เอา ไป ไป โอเค โชคดีนะเราอยู่แถวหน้านี่ มัน สหรัฐอเมริกา แล้วก็ตอนนั้นจะมีป้อมปืนอยู่ ซึ่งถือว่าโชคดีมากที่เราห่างจากกันได้ ไปออกมา แต่ตอนนี้ก็ ข้ามไม่ได้ทิ้ง โอ้เมื่อกี้ผมเหมือนเห็น บ้านด้วยใช่ปะ นี่ส่องหลังเบิ้ลดิ โอ้ บ้านนี้ของดีฮะ ผมว่าตอนนี้ผมไม่ควรอยู่ หยอกครับหยอกหยอกหยอกไปแล้วไปแล้วไป ตอนนี้เรามี safety พร้อมครับไว้สำหรับ หมาป่า เราตอบ งั้นก็รอเช้าครับตอนนี้ ตามแล้ว อะไรเกิดอะไรขึ้น แล้วผมจะหนีแล้วผมจะไปแล้ว อยู่ดีเรื่องรถ เสียงเพลงอะไรเนี่ยเว้ยรำคาญหนู เพลงติดลิขสิทธิ์โอ้ย คุณหยุดไม่ได้ ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นกองโจรละ นี่มันกันไม่ปล่อยจริงนะ โอ้ ตกใจหมดครับ สิ่งนี้สิ โอ้ โอ้ โอ้15 บาทเลย ในกระเป๋าไม่ได้ โอ้ย อ่ะ5 บาท อ่ะ5 บาทเหมือนเดิม ไอ้สองนี้ก็เมื่อคืนใช้น้ำมันเยอะจัด อันนี้ เราจะสอนวิธีทำให้ซอมบี้ไม่อยู่นะครับ Goodbye ส่วนอันนี้ จากเงากลายเป็นกลัวครับไป สู้สู้ สู้สู้สู้ เอ้าเฮ้ย ล่วงซอมบี้ล่วง เกมฟิสิกส์สมจริงมาก สมจริงแต่ตอนที่เราเอาขึ้นมันได้แล้ว อ่ะเผาโอเค ไป พร้อมนะครับไปกันเลย ยูนิคอร์น แป๊บหนึ่งนะครับผมตอนนี้ ผมว่าเราต้อง มีเรื่องต้องสะสางกันแล้วแหละ <laughs> ตุลาตายแกแล้วเจ้าบ้ายูนิคอร์น ลูกซวง หยิบ โมโลทอส ไม่ใช่ ใครตุ้ม หลอกหลอกหยอกหยอกครับหยอก โอ้โอ้ เกมดีเหลือเกิน คนครับ ผมลงปรับกราฟิกแป๊บนึง ตอนนี้ ยูนิคอร์นเจ้ายูนิคอร์น แกจะไม่หนี แกจะตาย ฉันไม่แกรอดหรอก ช็อตกัน6 นัด เราต้องกำจัดยูนิคอร์นเลยได้ มันนั่น6 นัดนี้ หัวหมอดีนะ ฮ่าฮ่า แล้วโอ้โอ้โอ้ ยูนิคอร์น ยูนิคอร์นยูนิคอร์น เฮ้ย เฮ้ยมึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยูนิคอร์นได้แล้ว โอเค ไปเดินมา เอายูนิคอร์นไปขายกันดีกว่า อ่ะแมวเห็นเพื่อนไหมอ่ะนี่เพื่อนเอง เอาแมว โอเค นี่เราติดตรงนี้มาตั้งนานแล้ว และดูเหมือน มันกำลังจะเบิด ไป เราอย่ามามัวรีรออะไรกับสิ่งที่ไร้ประโยชน์ เรารีบขายเรารีบไปกันดีกว่า ไปละไป ไปเถอะไป ครับเดี๋ยวต้องวิ่งแล้วโอ้โหเสียดายวิ่งไม่ได้เกมนี้กระจอกมาก อุ๊ยต้องหันหลังกลับมา ลืมได้ยังไงเนี่ย
แล้วทีนี้ก็สลับไปคุยกันแล้วมันทักมามีไม้ลงไปแล้ว
ไปเหลืออีก100
แย่จัง เข้าใจ พี่ก็โดนด่าหลายคนละ ทำไมวะคนบางทีคนเราไม่ก็อยากเป็นเด็กเปล่าวะไอ้เหี้ย
อืม ดีดี
หนูไม่ได้อยากเป็นเด็กแต่แบบ
ไปไปเราต้องรีบขึ้นรถกันแล้วครับ เอ้ยเอ้ยปีทาง ไป
เออ
เราต้องผจญภัยกันดีๆนะ
จริง
และเป็นการผจญภัยที่
จริงใครมันจะไปเครียดอยู่ตลอดวะ
ไปรีบไป
งั้นเธอต้องไปหานะคนที่แม่งเครียดๆตลอดเวลาหน่อยพี่อ่ะ
หนูตลกเหมือนพี่เลยแล้วเขาบอกว่าเด็กตั้งแต่โต
โอ้ชิต ผม พลาดที่สุดในชีวิตแล้วตอนนี้มันมืดแล้ว เราจะตัดสินอย่างเป็นผู้ชายที่เที่ยงธรรม คือ ขับรถยาวๆครับ ใครสนหมาป่ามามุงหมาป่า มาหมูเด้งดีกว่า ยาวๆครับ หมาป่า มันเด้งไม่ได้มันไม่หมาเด้งมัน บอกนะหมาที่นี่ล่ำมาก ผู้สาวคนไหนชอบเอาเลย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมว่าผมเจอแล้ว ผู้สาวใครได้คนไหนชอบหน้าอยู่บนหลังคาผมเดียว พวกแม่งไม่สนใจมึงเลย ผมทราบผิดคนแล้วเนาะ โอ้โห ควรรอดบ้านเมื่อกี้ไหม ใครกล้าลงไปก็ลงมาเลยครับ มีโบสถ์ด้วยโอ้โหผีเต็มเลยโอ้ผมไม่จอดนะผมไม่จอดนะบอก มันมาแล้ว โอ้โชคดีไปรอดรอดรอด โอ้ใกล้จะเช้าแล้วครับ ขับต่อไปขับต่อไป ใกล้จะถึง10,000 เมตรแล้วครับ มาถึงแล้วครับตอนนี้ โอ้ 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 มันไปที่นี่เป็นที่ safety ครับ ตอนนี้เราแค่นั่งอยู่ในรถตอนนี้ เราจะเช้าครับตอนนี้ตี 5แล้ว ใกล้เช้าแล้วครับ เช้าแล้วครับ ลุกมากัน สุบไหลสุบไหลโอ้โอ้โอ้ไหลของเขาไหลของกองไฟไปแล้วโอ้ต้องทำไงดีอะ เฮ้ย ทำดีทำหน้าที่จริงครับ ถึงเวลาครับ เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอเล่นกับไอ้นี่ โอเคเล่นเสร็จละ ไป อ่ะเราขอจบคลิปในวันนี้เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันเจอ ร้านขายปืน ก็ ผมไม่ตั้งเพราะผมไม่ใช่พี่เอกนี่เจอปืน เนี่ย เจอร้านขายปืนกันสมิธอะ เออ โอเค เจอกันครับ บอกเลยคลิปนี้ไม่มี